คลิปนี้เป็นกรณีศึกษาที่ผู้ปฏิบัติติดกับดัก เต็มๆ แล้วพระอาจารย์บอกเลยนะ กับดักอันเนี้ยผู้ปฏิบัติโดนกันเป็นจำนวนมาก โยมตั้งใจฟังพระอาจารย์ให้ดีนะ พระอาจารย์สอนว่า หายใจสบายๆ นั่งให้สบาย ยืดเส้นยืดสาย ตั้งใจฟังนะ หายใจสบาย นั่งให้สบาย ยืดเส้นยืดสาย เมื่อไหร่ก็ตามที่โยมรู้สึกสบาย โยมสังเกตว่าใจของโยมจะไม่มีความโกรธ จะไม่มีความโลภ และจะไม่มีความฟุ้งซ่าน คือปราศจากโลภโกรธหลง เมื่อใจปราศจากกิเลสทั้งปวง โยมสังเกตรู้ว่าโอ้มันจะรู้สึกว่าว่างๆ พระอาจารย์เรียกว่าใจว่าง ทีนี้พระอาจารย์สอนว่าตาเห็นใจว่าง เห็นไหมขณะที่โยมเห็นพระอาจารย์อยู่ใจก็ยังว่าง หูได้ยินใจว่าง ได้ยินอยู่ใจก็ว่าง ไม่มีกิเลส ทีนี้หายใจ หายใจใจว่าง หายใจสบายๆ ใจว่าง ทีนี้ต่อไปเคลื่อนไหว นะ เคลื่อนไหว บิดซ้ายบิดขวา ใจว่าง เคลื่อนกายเนี่ยใจก็ยังว่างอยู่ นี่ พระอาจารย์สอนแบบนี้นะ นี่คืออานาปานสติและกายคตาสติควบคู่กันไป กรณีศึกษาที่พระอาจารย์พูดถึงคือ หลังจากที่มีผู้เข้าเรียนและสอบอารมณ์ บอกว่าตอนนี้เห็นธรรมเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งค่ะ คือ จากที่ถามว่าดูอารมณ์ว่างๆแล้วไปไหนต่อ ตอนนี้รู้แล้วว่าจิตผู้รู้ของเรา ตาเห็นก็สักแต่ว่าเห็น หูได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน จมูกได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ลิ้นรับรสก็สักแต่ว่ารับรส กายสัมผัสก็สักว่าสัมผัส ใจหรือสมองนึกคิด ก็เห็นเป็นความปรุงแต่งของความคิด พยายามไม่คล้อยตามไป ความคิดพอรู้สึกตัวก็รีบทิ้งความคิดนั้นทันที สรุปจิตผู้รู้เป็นผู้ดูกายกิริยา อะไรมากระทบก็ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆ จิตเราเป็นผู้ดูเท่านั้น ขั้นต่อไปถ้าจิตดูกายจนแยกจิตออกจากกาย จิตเป็นผู้ดูกายเป็นผู้กระทำจนชัดเจนแล้ว จะถามพระอาจารย์กล้วยว่าเราจะแยกจิตวงเล็บกายละเอียด ออกจากกายหยาบได้อย่างไรคะ จะแยกจิตจากกายละเอียดออกจากกายหยาบได้อย่างไรคะ และจิตผู้รู้ในภาษาบาลีคืออาทิสมานกายหรือกายละเอียดใช่ไหมคะ โยม นี่คือกับดัก กับดักอย่างไรเหรอ โยมย้อนไปที่พระอาจารย์สอนใหม่นะ ตาเห็นหูได้ยินใจว่าง หายใจ ใจว่าง เคลื่อนกาย ใจว่าง พระอาจารย์ถามว่ามันรู้ได้เองใช่ไหม มันรู้ได้เองใช่ไหม พระอาจารย์บอกให้ไปดูอะไรหรือเปล่า พระอาจารย์ไม่ได้บอกให้ไปดูจิตนะ พระอาจารย์ไม่ได้บอกให้ดูกาย พระอาจารย์ไม่ได้บอกให้ดูจิต เห็นไหมโยมเห็นอะไรไหม ว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหน ไม่ว่าโยมเจตนาจะไปดูอะไรก็ตาม มันจะเกิดผู้ดูผู้รู้ขึ้นมาทันทีเลย แล้วไอ้ผู้ดูผู้รู้นี่แหละ มันจะปรุงความรู้ขึ้นมาหลอกโยม โยมฟังอีกทีนะ ผู้ดูผู้รู้ มันจะปรุงความคิดที่เป็นความรู้ขึ้นมาหลอกโยม นี่คือกับดัก แล้วที่โยมพูดมาทั้งหมด ตาเห็นสักแต่ว่าเห็น หูได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน อะไรมากระทบก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นใดๆ จิตเราเป็นผู้ดูเท่านั้น เห็นไหมโยม เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ถูกต้องทั้งนั้นเลย แต่ว่าโยมกำลังหลงในความรู้ โยมไปนั่งวิเคราะห์ว่า ตาเห็นสักแต่ว่าได้เห็น หูได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน อะไรเกิดขึ้นเราก็ทิ้งไป นี่คือความคิดทั้งนั้นเลย ในขณะที่โยมกำลังคิดวิเคราะห์ธรรมะเหล่านี้ โยมก็ลืมไปแล้ว ลืมสติลืมสมาธิไปแล้ว อาจารย์บอกว่าหายใจใจว่าง นี่แหละสติและสมาธิมันเกิดตรงนี้ แต่พอโยมไปวิเคราะห์ปุ๊บ โยมจะลืมใจว่างทันที ใช่ไหม พระอาจารย์พูดถูกไหม โยมจะลืมใจว่างทันที ใช่ไหม พอโยมลืมสติลืมสมาธิ ทีนี้แหละกิเลสเข้า ไอ้ตัววิจิกิจฉานี่แหละ ความลังเลสงสัย โยมจึงเกิดคำถามว่าเราจะแยกจิตออกจากกายได้อย่างไร อ่า ภาษาบาลีเขาเรียกอธิสมารกายได้อย่างไร เนี่ย มันเป็นความคิดทั้งนั้นเลยโยม โยมกำลังใช้ความคิดวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นเลย โยมหายใจ ใจว่าง พระอาจารย์ถามว่ามันมีเหตุมีผล มันมีนิยามมีความหมายอะไรหรือเปล่า เนี่ย หรือเคลื่อนกายใจว่างอ่ะ เคลื่อนกายแล้วใจว่างเนี่ย มันมีนิยามมีความหมายอะไรไหม มันไม่มีอะไรเลยโยม ธรรมะแท้มันปราศจากนิยามความหมายทั้งสิ้น มันเป็นสภาพธรรมที่รู้ล้วนๆ ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่โยมถามมาทั้งหมดนั่นเกิดจากความคิดทั้งนั้นเลย ความคิดก็คือความปรุงแต่ง แล้วความปรุงแต่งเหล่านี้มันมาจากไหน มันมาจากเริ่มต้น โยมมีเจตนาที่จะไปดู ดูกายดูจิตนี่แหละ พอดูก็เกิดผู้ดูผู้รู้ พอมีผู้ดูผู้รู้ มันก็ปรุงแต่งความรู้ออกมา พอโยมไปอยู่กับความปรุงแต่ง โยมก็ลืมสติ ลืมสมาธิ ลืมหายใจ ใจว่าง ลืมเคลื่อนกายใจว่าง โยมไปอยู่กับความปรุงแต่งที่มันมีเหตุมีผล มีนิยามมีความหมาย หายใจ ใจว่าง เคลื่อนกาย ใจว่าง มันละ มันปล่อย มันวาง มันทิ้งไปทั้งหมด กลับมาสู่ธรรมแท้ๆ ที่มันไม่มีอะไรเลย เพียงแค่รู้ได้เองตามธรรมชาติ เห็นกับดักไหมโยม ติดในรู้ ติดในความรู้ ติดในการวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ หานิยาม หาความหมาย นี่ไง กับดักอันเนี้ยโดนกันเยอะโยม เราเผลอไปอยู่กับความคิดปรุงแต่งแล้วเราก็ไม่รู้ตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โยมกลับมาที่ หายใจสบายใจว่าง ไม่มีนิยามไม่มีความหมาย ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ฝึกโง่ๆนั่นแหละ ฝึกแบบโง่ๆ เคลื่อนกายใจว่าง โยมลองทำดูสิ แล้วโยมจะหายงง เพราะมันไม่มีอะไรให้งง จิตที่รู้ได้เองตามธรรมชาติเนี่ย นี่แหละคือธรรมแท้ที่ปราศจากนิยามความหมาย สุดท้ายง่ายที่สุดนะโยมนะ ฝึกหายใจใจว่าง เคลื่อนไหวใจว่างนี่ ฝึกสติและสมาธิตัวนี้ให้มันเป็นธรรมชาติ ให้กายมันเป็นชีวิตของเรา ให้มันเป็นเองได้ทั้งวันทั้งคืน นั่นคือเป้าหมาย ไม่ต้องเอาความรู้อะไรเข้าไปใส่ วันหนึ่ง โยมจะยังรู้ขึ้นภายในได้เอง โดยไม่ได้ใช้ความคิด โยมจะรู้ได้เป็นปัจจัตตัง